นักเรียนทำความเคารพสวัสดีครับคุณครู Good morning, teacher.
Good morning. How are you today?
I'm fine, thank you, and you?
I'm fine, thank you. Today วันนี้เรียนเรื่องอะไรคะ
ผลไม้
เรื่องอะไรนะตอบดังๆหน่อยเร็วเรื่องอะไรคะ
ผลไม้
ผลไม้ ผลไม้ภาษาอังกฤษบอกว่า
พุทธ
fruit fruit อ่ะนักเรียนผลไม้ที่นักเรียนเอามามีอะไรบ้าง
กล้วย
มีอะไรคะ อันแรกคืออะไร
กล้วย
เรียกว่า
Banana. Banana.
banana ผลไม้ที่เพื่อนถือเรียกว่า
Banana.
banana เดียบางครับ guava
Guava.
guava
Guava. Guava ลาวา
Longan
ล้างแป้ง
longan
ล้างแป้ง
longan
ล้างแป้ง ลำไย
ลำไย
ลำไยไม่ใหญ่
อันนี้ล่ะคะ
แก้วมังกร
แก้วมังกรภาษาอังกฤษบอกว่า
Dragon fruit. Dragon fruit.
dragon พูดตามคุณครูว่า dragon fruit
Dragon fruit.
อันนี้ลูกคนผลเรียกว่าอะไรคะ
ลำไยองุ่นด้วยเงาะ
เรียกว่าอะไร
เงาะ
เงาะเงาะภาษาอังกฤษเรียกว่า
เงาะองุ่นด้วย แรมบุแช่
Rambutan very good ออโต้ตอบได้ ออโต้ตอบว่าอะไรคะเมื่อกี้คุณครูจะให้ดูบัตรภาพในทีวีเห็นไหมคะ
ยัง
อันนี้คืออะไร
อ๋อ
ผลอะไรคะ
ผลไม้ลูก
ผลไม้ภาษาอังกฤษบอกว่า
ถังแก้ว
บอกว่าอะไรนะ
ถังแก้วมันบอกว่าถังแก้ว
fruit อ่ะ fruit
ถังแก้ว
รูปแรกเป็นรูปอะไรเอ่ย
ไม่ใช่กูบอกว่าถังแก้ว
What picture is
มิสเตอร์เอ
ผักอะไร
มาละกา
มะละกอภาษาอังกฤษบอกว่า
ฮาบายา
Papaya
บาบายา บานา
banana
บานาน่าแล้วไม่ได้แบงบูแทง
rambutan อันนี้เรียกว่าอะไรคะ
เราแม่ลอยลอย
Water อะไร
ว่าตื่นไม่หรอ
Watermelon
อะไรเล่
อ๋ออะไร
อะไร
Orange
โดน่ามะพร้าว
อันนี้อะไรเอ่ย วันนี้เรามีคนเอามาไหมรูปนี้
น้ำใหญ่
อะไรคะ
ลำไย
ลำไย
โก้
longan
ล็อกแกนลำไยแอปเปิ้ล
รสแอปเปิล
เฮ้ยนี่มันเป็นดาวที่ว่า
ว่า mangosteen
มันก็ถิ่นใหญ่
pineapple
บัวขาวเนี่ย
guava
ว้าวว้า
mango
มาโก
dragon fruit
ดาวกันปูน
เหมือนกันไหมเหมือนรูปนี้ไหมคะ เหมือนไหม dragon fruit อันนี้
เล่
grape
เล่
วันนี้เรามีของจริงไหมคะ มี grape แล้วก็ dragon
สีม่วงฟัน
ถือ
ปันทำตก
อย่าทำตก
อันนึงก็อันนึง
อ่ะมา
แอปเปิล เอานั่นน่ะ Orange banana Dragon fruit
ว่า เก็บ
เก
คอน
คอน
ลองแกน
ล้องกัน แรมบูแทน
1 2 3 3วันนี้เราเรียนเรื่องอะไรกันคะ ผลไม้ผลไม้อันนี้เรียกว่า เราเอามาทำอะไรกันคะ เราจะทำอะไรกันอีกครูเอามาเราจะทำอะไรกันคะ กล้วยบวชชีวันนี้จะมีใครมาสอนทำกล้วยบวชชีคุณครูอะไรคะ คุณครูเมย์จะมาสอนทำกล้วยบวชชีเอาหัวหน้าห้องบอก
นักเรียนดังความรู้ สวัสดีค่ะคุณครูเมย์
เชิญคุณครูเมย์ค่ะ
วันนี้เราจะทำอะไรกันคะนักเรียน กล้วยบวชชีพูดดังๆเราจะทำอะไรกันคะ เยี่ยมมากกล้วยบวชชีต้องมีอะไรบ้าง ต้องมีอะไรอย่างแรกคือ กล้วยภาษาอังกฤษเรียกว่า
บานาน่า
บานาน่าแล้วก็ต้องมีอะไรอีกอันนี้คือ กะทิอันนี้คือ
เกลือ
อันนี้คืออะไรคะเกลือแล้วก็ต้องใส่อะไรด้วย ใส่น้ำตาลแล้วก็ต้องมีอะไรมีน้ำไหนใครเคยกินกล้วยบวชชี ไหนใครเคยกินกล้วยบวชชีคะ
ผมครับ
เคยอร่อยไหมคะ
อร่อย
ใครทำให้กิน
แม่ผมทำให้
แม่ทำให้กินวันนี้เราจะทำกินกันเองดีไหมคะ
แม่ก็บาย อะไร
เอา ออกมาหนึ่งคน
ขอตัวแทนหนึ่งคนค่ะ
สวย
ขอตัวแทนหนึ่งคน
สุดหล่อมาลูก นี่เด็กครูเมย์เด็กครูเมย์ปันปันเปิดฝาแล้วเทน้ำลงกระทะ เทถึงไหมเอาอีกขวดหนึ่ง
ไอ้ปัน นี่นี่นี่ ดูน้องปัน น้องปันอู้เราก็จะเล่นสระน้ำในนี้นะ
เสร็จแล้วเดี๋ยวคุณครูเสียบปลั๊กก่อนใครจะเสียบปลั๊กให้คุณครูฝาไว้
ฝาไว้5 นาที
เดี๋ยวเรารอน้ำระหว่างที่เรารอน้ำเดือด ให้นักเรียน มาไม่เอาปันปันแล้วเอาคนอื่นมาแกะกล้วยดึงกล้วยเอาแบบนี้ดูดึงกล้วยเอาแบบนี้ปุ๊บ แล้วก็วางเรียงให้สวยดึง
ไปช่วย
ค่อยๆหย่อนแบบนี้เอาแบบนี้อย่าให้มันโดนมือโดนกระทะนะปล่อยปล่อย ไป เอาสลับกันลูกสลับกัน
ตักน้ำเมื่อเช้าอ่ะ
เอาลงเบา
ใต้โต๊ะในห้องไปยกน้ำมาเลย
ๆเอาลงเบาๆลูกที่เท่าไหร่แล้ว เอา
ใส่ไปกี่ลูกแล้วคะ
เราใส่ไปกี่ลูกแล้วเอาโต้ใส่ไปกี่ลูกแล้วลูก ที่เหลือครูเมย์ใส่เอง พอเราใส่เสร็จแล้วมันเป็นไงมันร้อนเนี่ยมันลวกมือพอเราตักกล้วยออกมาแล้วคุณครูก็จะมาแช่ในไหนก่อน แช่ในไหนก่อนคะมันร้อน
เอาไปยืนดูค่ะไปยืนดู
แช่ในไหนก่อนแช่ในน้ำนี่เอาแช่น้ำไว้
อันนาไม่ไปดูเหรอ
อันดาไปสิ
มันร้อนแช่ไว้ให้มันเป็นยังไงก่อนคะ แช่ไว้ให้มันเย็นก่อนแล้วเราค่อยมาปอกเปลือกมันดีไหม เดี๋ยวคุณครูเอาน้ำไปเททิ้ง ดูนะคุณจะสาธิตให้ดู นี่ปอกเปลือกกล้วยออกมาแบบนี้
แบะ ยังเร็วแบะ
นี่แล้วก็วางไว้ไหนใครจะปอกเปลือกกล้วยช่วยคุณครู
ลงหมดเลย
เอามาค่ะมาช่วยกันเลย มา
เลย
เดี๋ยวยืนเรียงหน้ากระดานดีกว่าครูว่าเดี๋ยวครูให้คนละลูกดีไหม คนนี้เอาไปก่อนชิดในครับ สุดหล่อ ไม่เอา
เอาแล้วบอกนะ
หยิบขยิบหยิบขยิบ พอไหมลูก
ถือให้
ทีนี้ปอกเปลือกกล้วยช่วยกันเลยเสร็จแล้วเอาใส่
เอาโมเมนะ
บอกให้ใส่จานนะคะ
จาน ปอกไหม เยี่ยมมากโอ้โหเยี่ยมมาก
ไปล้างมือนี่
วางตรงนี้ใครปอกเปลือกเสร็จแล้วไปล้างมือลูก เอาเปลือกวาง กล้วยเสร็จแล้วต่อไปเราจะหั่นกล้วยเป็นชิ้นๆใช่ไหมคะทีนี้เวลาหั่นก่อนแบบนี้ แล้วก็แบ่งครึ่งอีกทีนึงเห็นไหม ไหนใครจะออกมาทำ มันจะบาดมือพวกเรานะคะ พอเราปาดกล้วยเสร็จแล้วต่อไปเราจะใส่อะไรลูก กะทิเดี๋ยวนี้กะทิหาง่ายไหม เดินไปตลาดก็มีเลยใช่ไหมคะเราจะใส่กะทิลงไปใน กระทะเราใส่กะทิกี่กล่องดีลูกกล้วยเราแค่นี้เราใส่กะทิกี่กล่องดี
หนึ่ง
หนึ่งกล่องนะคะดูเดี๋ยวคุณครู แกะให้แล้วให้ใครดีจะออกมาเทกะทิให้คุณครู โอ้โหหลายคนจริงๆ
ไปโต้ไป
ออโต้มา ออโต้ใส่กะทิลงในกระทะ บีบด้วยลูกบีบด้วย กะทิเดือดปิดฝาแล้วรอกะทิเดือด
น้องเด้อพอใจไปน้อง
กะทิเดือดหรือยังเดือดแล้วขั้นต่อไปเราจะใส่อะไรคะ ใส่อะไรใส่น้ำตาลมา เอาผู้หญิงดีกว่ามาเทน้ำตาล
เอาไปช่วยกันถือเลยค่ะ
มาช่วยกันถือเทน้ำตาลแล้วครูเมย์บอกว่าพอ จับสูงๆหนึ่ง ใส่น้ำตาลประมาณ250 กรัมนะคะ พอ เดี๋ยวใครจะมาคนให้คุณครู คนจากตรงนู้นก็ได้หรือคนแบบนี้นะให้น้ำตาลละลายคนเบาๆ เบาๆ นี่วันนี้เราจะได้กินน้ำตาลละลายแล้วคุณครูก็จะใส่เกลือลงไปนิดนึงเพื่อเป็นยังไง
อันนี้มันจะเอา
ใส่ มันจะได้
หวาน
อร่อยอร่อย
หวาน ไปเอาช้อน ไม่ชอบกินเพราะว่ามันอะไรนะ
เดี๋ยวคุณครูเหยาะเองเกลือไม่ต้องถึงมือพวกเราหรอกเนาะเหยาะลงไปเท่าไหร่พอยัง
แล้ว
เหยาะลงไปนิดนึงแล้วก็คน
เรือคือบึ้งดิ
มันเดือดอีกครั้งหนึ่งนักเรียนเอาถ้วยกล้วยมาลูกกล้วยที่เราต้มไว้ หยิบมาเลยแล้วเราก็ระวังมือแล้วเราบุ้ยไม่ต้อง นี่ เขี่ยมันลงไปเลย
เดี๋ยว
พร้อมแล้วเราจะเปิดอะไร เสร็จแล้วเราก็
เปิดฝาดู ว้าวไหน
ต้มต่อแล้วก็ปิดฝาพอมันเดือดแล้วก็กินได้ยัง
ใครจะเป็นคนชิมกล้วยบวชชีคนแรก
นั่งรอเดี๋ยวนั่งรอกล้วยบวชชีเดือด
ชิมแล้วต้อง เป็นยังไง ให้ใครชิมนะคนแรก
เดี๋ยวเป่าเป่าเองดีกว่า กินได้ยัง เป็นไงคะ เป็นไงคะ
อร่อยไหม เดี๋ยวให้ชิมอีกคนหนึ่ง
ไหนใครจะขอชิม ไหนเอาช้อนตัวเองยื่นออกมาแล้วคุณครูจะให้ เอาไป
ไม่ชิม
เป็นไงคะอร่อยหรือยัง อร่อยหรือยังลูก
อร่อยแล้ว
อร่อยแล้วอันไหนหนูจะชิมไหม ชิมเลย
อาจารย์ได้กินยัง
เป็นไงคะกล้วยบวชชีฝีมือเราเป็นไง
อร่อย
อร่อยเดี๋ยวเราจะไปตักใส่ถ้วยกินดีไหมลูก เดี๋ยวนะคะอันดารอแป๊บหนึ่ง ใครว่าต้องเติมน้ำตาลอีกไหมต้องใส่น้ำตาลอีกไหมลูก
มีอะไรช้อนใครมา
ไม่
กินคนละอัน
โอเค เดี๋ยวคุณครูปิดแล้วเราไปเอาถ้วยมาใส่กินดีไหม โอเคเดี๋ยวคุณปิดก่อนแล้ว
ตอบดังๆค่ะกล้วยบวชชีฝีมือเราอร่อยไหม
รอเอาถ้วย อร่อยไหมคะอ้าวอันนี้ก็คือเป็นวิธีการทำอะไรลูกกล้วยบวชชีแบบง่ายๆกลับบ้านไปไปชวนแม่พ่อแม่ทำดีไหม ไปบอกพ่อกับแม่ว่าอุ้ยทำเป็นอะไรเป็นแล้ว ทำอะไรเป็นแล้วคะวันนี้กล้วยอะไรกล้วยบวชชีเดี๋ยวมีโอกาสครั้งต่อไปเดี๋ยวคุณครูเมย์มาสอนอีกดีไหมคะ วันนี้เราพอแค่นี้ก่อนดีไหม โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะคะ อ่ะบ๊ายบายบ๊ายบายกันก่อน